สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับนายคุงในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ ห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน ไอ ดี หลักนะ เดี๋ยวนี้เราจะทำการไปอัพซุปเปอร์ดักชายขึ้น หก ดาวนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุยเลยแล้วกันนะ มา เข้ามาที่ตัวละครนะ นี่ซุปเปอร์ดักชายนะ ตอนนี้ก็ ห้า ดาวเหลือง ห้า ดาวม่วงนะครับ พลัง สิบสาม ล้านนะ พาสิบสอง ไป ไปดูที่พัฒนานะ นี่ปลดขีด ผมเตรียมเศษไว้เรียบร้อยนะ ก็คือเตรียมตัวขึ้น หก ดาว หก ดาวก็จะได้ทางด้านของอัตราลด damage นะครับ ก็น่าทำให้อึดขึ้นนะ แบบตัว damage น้อยลงประมาณนั้นนะ ส่วนขึ้น เจ็ด ดาวก็คืออัตรา damage เพิ่มขึ้นก็ไม่ค่อยจำเป็นนะ อย่างเช่นซูเรียวเนี่ยขึ้น หก ดาวได้อัตรา damage ผมว่าน่าสนใจนะ ซูเรียวตอนนี้ก็อีกสองช่องก็ขึ้น ห้า ดาวเหลืองนะ ส่วนเศษก็อีกเยอะเลย ตอนนี้เราก็มาทำซุปเปอร์ดักชายนะ ไป อัพเลยแล้วกันนะ ปึ้ง พลังเด้งมาหนึ่งหมื่นนะ กดอัพหกดาวไปเลย พลังเด้งไปตั้งแสนสามเลยนะ เยอะมากเลย เจ็ดดาวก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ <laughs> เออ ก็ค่อยๆเก็บเศษไปนะ เพราะว่าดูดิ ใช้ทีละห้าสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อย ประมาณสามร้อยห้าสิบปะ โอ้โหใช้เยอะมากเลยอะ ตายเลยนะ อ่ะ แล้วเราก็จะมาเปิดรูนใหม่ด้วยนะ มา มาทางด้านของรูน อ่า วายุฟื้นชีพนะ ก็เป็น เป็น เอ่อ เป็น เขาเรียกว่า เป็นรูนที่ต้องใช้ในคอของโบลอส ยู อาร์ นะครับ จำเป็นมากๆเลยนะสำหรับคอเนี้ย แต่คอนี้ไปใช้กับทางด้านของ เฮ้ย รูนนี้สามารถเอาไปใช้คออื่นคือมันไม่ ไม่มีผลนะ เห็นเขาบอกกัน มา ผมมีแผ่นสีทองเรียบร้อยนะ เปิดใช้งานไปเลย เด้งมาอีกหมื่นหนึ่งนะปาคะแล้วก็มาเปิดใช้งานรูนนะ เปิดไปเลย นี่พลังเด้งมาเกือบแสนเลยนะ อืม ก็เปิดเรียบร้อยนะครับสำหรับทุกรูนเลยนะ ผมก็มีแนวโน้มว่าจะทำรูนสนามแรงบิดนี้ขึ้นเลเวลสี่นะ เลเวลสี่นี่มันได้เป็นทางด้านของปล่อยสนามแรงบิดได้สองรอบนะ ตอนนี้ก็คือหาแค่นี้อันเดียวเองนะ ก็คือหาปุ๊บก็จะตัวอัพขึ้นสามดาวเหมือนตัวอื่นนะ แล้วอัพอันนี้เป็นสี่ดาวก็เรียบร้อยนะ มา เดี๋ยวเราพาซุปเปอร์ดักชายไปหานวดคนดูนะ อ่า วันนี้ข้ามเซิร์ฟปิดนะ เพราะว่านี่เป็นการแข่งขันนะ ส่วนการทายแชมป์วันนี้ก็ทายกาโอเรนเจอร์นะ โอ้โห แล้วกาโอเรนเจอร์เจอกับโตโกกาวาอะไรเงี้ย เจอกันไวมากเลยนะ ส่วนของเรานี่คืออยู่โซนท้ายๆนะ <laughs> นี่ของผมพาไปดูนะ นี่ผมอยู่โซนหน้ารองสุดท้ายนะ แถมเราต้องมาเจอกับคุณเซมนะ ใช่ไหมคุณเซมเนาะ หน้าก็ตึงหลังก็ตึงอยู่เหมือนกันนะ โอ้โห ไป เดี๋ยวเราไปตีกันในลานประลองแล้วกันนะ ไปลอง test damage พี่ดำดู มา โอ้โห ตอนนี้อันดับ โอ้โห โดนป่าตีคืนมานะ อ่า อ่ะ เดี๋ยวขอลองตีป่าดูแล้วกันนะว่าจะชนะหรือเปล่า นะ ลองดูเลยแล้วกันนะ อ่ะ สู้ป่าไม่ได้นะ มาดูกันนะว่าเราแพ้ป่าได้ยังไงอะมาดูกันเลย มาให้ดู damage พี่ดำเลยนะ ว่าจะโดน damage เบาลงหรือเปล่า มาครับโซนิกเราได้เปิดไปก่อนนะ คุณนายไปสามสิบสองล้าน อ่ะแล้วก็พี่ดำปั่น ulti ไล่ ulti ปลอมไหมนะ อ่ะแล้วก็ป่าไล่ ulti คืนมาเป็นฝั่งกิโลเหมือนกันนะ ตัวที่ผมเกลียดมากที่สุดคือเมทัลไนท์เลย stun อย่างเกลียดนะ มาแล้วเมทัลไนท์ stun นะ อ้อย โดน stun สี่นะ พี่ดามโดน stun ได้เลย ป่าสวนมาสามสิบสามล้าน ติดโล่ไปสองตัว มาครับสุดเราขึ้นกระทืบนะ ย่ำไปหนึ่งทีห้าสิบห้าล้าน อีกทีหนึ่งแปดสิบหกล้าน อีกทีหนึ่งร้อยยี่สิบสามล้าน อุ้ยหมาตายไปหนึ่ง โดนป่ากระทืบคืน โอ้โห เบากว่านะป่า โอ้ย โอ้ยป่า โอ้ย นี่ขนาดป่าแค่ part หนึ่งนะ แต่ part หนึ่งอาวุธสามดาวไง มาพี่ดำติดโล่เรียบร้อยนะ เมลสกัดตีธรรมดา แล้วก็พี่ดำตีธรรมดามา เห็นไหม damage คือมันรู้สึกแบบได้รับแบบเบาลงนะ เพราะว่าพี่ดำนี่คือแบบยืนได้แข็งมาก ขนาดของผมอัพไว้แบบไม่สุดนะ อัพแค่อย่างละสองสามดาวเองอะ แต่คือยืนได้นานเหมือนกันนะ โดนพี่ดำต่อไอ้โดนพี่ดำ ulti มาโดนซูริวยัดหน้ามาคือ ยืนได้อยู่นะ มีนาย stun เหมือนเดิมนะ stun สองสยองขวัญ ใต้ดินเราก็ไม่ได้ออกสักทีนะ <laughs> สนามแรงบิดมาอีก เบากันนะป่า มาดูกันนะว่าเราแพ้ป่าได้ยังไง แต่น่าจะแพ้ไม่ขาดอ่ะ มันแพ้กันแบบ แพ้แพ้ผัดผัดกันนะ มันก็ผัดผัดกันชนะแพ้อะ มาป่าตีขึ้นมา มาสู่เราเตรียมง้างมาละ อืมไม่เข้าเลย ป่า ป่าหรอ ป่าหรอ โซนิกไม่ตายนะ แต่เกือบตายละ อุ้ยตายเลย มาสวยเลี้ยวป่ากระเทิบคืนมาบ้างนะ อือโอ้ยกหน้ายกหลัง โอ้ย เราเหลือสองตัวเลย นี่เนี่ย ป่ามีเมลสกัดปุ๊บชุบมาไม่ทันไหนกับโซนิกอีก ตีธรรมดาแล้วก็ stun อีก โอ้ เห็นไหม นี่นะ ข้อดีของเมลสกัด แต่ถ้าเกิดเมลสกัดไปเจอทางด้านของทัตสึมากิ ยู อาร์ ก็เรียบร้อยไร้ค่ายนะ ลุกไม่ขึ้น กับซอมบี้แมนร่างสองอะลุกไม่ขึ้นนะ เพราะว่า มันโดนสนามแรงฟอสไง มันลุกไม่ขึ้นอยู่แล้ว อ่ะพี่ดำโดนสตันยาวๆเลยทีเนี้ย ยืนเป็นกระสอบทรายไปนะ อ่ะตัวโซนิกป่าปาดมา ซื้อต่อขึ้นไหมอ่ะ แล้วก็ไล่กันติเหมือนเดิมนะ ดูส่งผมน่าจะน่าน่าพี่ดำน่าจะโดนไอ้ซูริวตอกตายนะ อุ้ยนี่ไงวาระตายจริงด้วย เรียบร้อยแล้วเราก็โดนสตันยาวๆนะ อ่ะไม่ทันได้สตันมาอีกเรียบร้อย ไม่ได้เล่นนะ อืม ยืนเป็นกระสอบทรายอีก เนื้อสกัดได้ชบอีก เรียบร้อยเปล่ากลับมาครบหกตัวเหมือนเดิมนะ โอ้ เราไม่ได้ตีเลย แต่พี่ดำก็ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วแหละ ยืนมาได้สาม turn นะ อ่ะยีกระเป๋าได้ถึง turn สี่เลย เหลือหนึ่งต่อหก ถ้าเกิดเรามีอาวุธสามดาวเพราะว่าเรามีโอกาสสวนได้นะถ้าเกิดแบบไม่โดน stun ด้วยอะ แต่นี่คือเราโดน stun ไง ดูดิเห็นไหม เรียบร้อยโดน stun เหมือนเดิมนะ ก็ไม่ได้ขยับอะ เรียบร้อยน่าจะโดนปิดงานละ อืม อือหือ ป่าไม่ปานี่เราเลยอะ โดน stun แบบมันยังเกรียนอยู่นะ เรียบร้อยโดนป่าสยบไปในสี่ turn นะ ผมว่าถ้าเกิดไม่มีป่าไม่มีมิทนะนี่คือผมชนะได้แบบไม่ยากเย็นเลยนะ คือมันสู้กับป่าได้สบายแหละถ้าเกิดแบบไม่มีเมทไนท์อ่ะ โอ้คนนี้ก็มีเมทไนท์อีก โอ้มีแต่คนมีเมทไนท์นะ อ่ะเดี๋ยวหาดูตีสักคนนึงนะ เอาแบบคนไม่มีเมทไนท์อะ ดับเบิลยู อี ก็โห ดับเบิลยู อี ก็มีนะ อ่ะขอสักคนที่แบบไม่เจอเมทไนท์อ่ะ โอ้คุณสมพรก็มีอีก อ่ะอย่าไปใช้จ้าเมย์กับคุณสมพรก็ได้นะ มาเราใช้ทีมเดิมเลยแล้วกันนะ มา ทีมเดิมนี่เนี่ย มาดูนะว่าพี่ดำเราแบบจะยืนเกินสอง turn สาม turn หรือเปล่านะเพราะว่าไปตีกับป่านี่คือสาม turn พี่ดำหาย มา ไปครับโซนิกเราเปิดไปนะ มาดูกันว่า พี่ดำเราจะยืนอึดในขนาดไหนนะ อ่า ไล่อันติคืนมาบ้าง โอ้ใต้ดินโดนตันอีกนะ มาครับซุยเราขึ้นต่อไปก่อนหนึ่งทีนะร้อยสิบห้าล้าน ย่ำไปหนึ่งที ย่ำไปหนึ่งที โอ้โห ตัว damage ของครูสมพรตายหมดแล้วนะ เหลือแค่ซุยเดียวตัวเดียวละ มาคุณสมพรส่วนคืนมาบ้างนะ มาครับซุยเดียวคุณสมพรได้ต่อคืนบ้างนะ อือหือสันดาสุดหล่อเท่ ย่ำหน้าหนึ่งที ย่ำหน้าย่ำหลังย่ำหน้านะโอ้โห ตัวหน้าไปละสองตัวนะ มา ตอนนี้พี่ดำเราก็แบบยืนแทงนะ อุ้ย โซนิก ยู อาร์ ตายไปเลยนะ โอ้ย ตึงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มาโซนิกคุณสมพรได้เปิดก่อนเพราะว่าโซนิกเราตายไปเรียบร้อยนะ ซุยริว part สองอาวุธสามดาวนี่คือมันแกร่งจริงๆนะ คือมันไม่มีอะไรแบบมารับมันได้อะ ต่อให้จะเป็นตัวแบบอัดสุดจริงๆก็เอาไม่ลงนะ ไอ้ก็แบบมันก็มันก็ต้านไม่อยู่อะ มา โซริวคุณสมพรต่อยมาบ้างนะ โอ้ย่ำไปหนึ่งที โอ้ย มาเราสวนคืนบ้างนะ โซริวย่ำหน้าคุณสมพรไป ย่ำหลังหนึ่งทีย่ำหน้าหนึ่งที ย่ำอีกหนึ่งทีติดไม่ย่อท้อนะ มาใต้ดินเราได้ออกบ้างแล้วนะ โอ้ใต้ดินนานๆทีจะได้โชว์นะ แต่ความรู้สึกผมอะ ผมว่านะแสราชาทะเลมันจะโอกว่าไหมอะ เพราะว่า มันมาเจอ แบบนี้คือมันโดนสตันยับๆเลยนะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวได้โบลัสมากันเอามาแทนเกเรกันชุบนะ ส่วนคิง ยู อาร์ ก็แทนน่านฟ้า ตัวอื่นก็ น่าจะน่าต้องอยู่อะ ไอ้ใต้ดินนี่คือ มีโอกาสเอาออกเหมือนกันเพราะว่าอยากจะใส่ทะเลมากกว่านะ ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูของพี่ดำนะว่าผมใส่ของอะไรให้พี่ดำบ้าง อ่ะลืมให้ดูเลย มา อุปกรณ์ที่ใส่ก็เป็นอ่าเซตจักรกลเลยนะครบเซตเลย เห็นปะอย่างที่ผมบอกนะดาวผมอัพแค่ไว้แค่สองสามดาวเองนะเนี่ย อันนี้ก็อัพดาวม่วงไปสามอัน ส่วนการ buff ก็เนี่ยเห็นไหมอัดสามดาวสองดาวก็ อัดแบบนิดๆหน่อยๆนะ <laughs> เพราะว่าดาวไปลงกับโซริว ยู อาร์ หมดแล้วนะ แล้วก็ต้องลงกับโซนิกด้วยเพราะว่า speed ก็จำเป็น การ buff ก็เหมือนเดิมเลยนะโบนัส เอช พี แล้วก็ เอช พี สองแถวนะ การ buff นี้ก็เป็นอัตราคริแล้วก็ผลต้านทาน เอช พี นะ อันนี้ก็เป็นอัตรา damage เพิ่ม damage โบนัสนะตามนี้เลย อ่ะ สำหรับคลิปรีวิวพี่ดำซุปเปอร์ดาร์กชายอ่าหกดาวเหลืองห้าดาวม่วงก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ถือว่าได้มาเปิดรูนใหม่ให้ดูด้วยแล้วกันนะ เป็นการแบบ เอาไว้ใช้ในแบบคอโบลอสนะ แต่ว่า ตอนนี้เราก็ต้องใช้ไปทางหน้าของเกาะอมตะไปก่อนนะ เพราะว่า ไปใช้วายไอวายูเฟิร์นชิพนี่คือยังไม่มีผลนะ เพราะว่ามันก็ล้างทิ้งไปหมดเลยเพราะว่า ไม่ได้มีคอโบลอสนะ <laughs> ก็ถือว่าเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวโบลอสมาได้ใช้แน่นอน อ่ะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย